ผมมาจากกระบี่กันครับ
โอ้มาจากกระบี่เลย
ครับผม
แล้วมาหาอาจารย์กู้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ตั้งใจมาลงนะหน้าทองกับอาจารย์กู้ครับ
จาปะกาสาเวตังจังงังนิมิตาอีกากากา
แล้วไอ้นี้ไว้เช็คกระแสพระได้ไหมครับ
เนี่ยถ้าเขาลงไปไม่กี่ครั้งเนี่ยไม่เกิน3 ครั้งเขาสัมผัสได้เลยทำบุญทำอะไรดีทุกวัน
เขาชอบทำบุญครับไปวัดที่
เราทำบุญค่ะ
สวดมนต์อะไรก็ดีด้วย
สวดมนต์ทุกวันครับ
สวดทุกวันค่ะ
เนี่ยจับปุ๊บรู้เลยอ่ะ
ขนลุกใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ขึ้นเหมือน
ขึ้นไหม
ขึ้นเหมือนกันค่ะ
ขึ้นเพราะมันกระแสมันวิ่งไปหาคุณไง
เนี่ยมาขึ้นเป็นตุ่ม
เพราะตัวเขาเนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบอกนะ
โอ้ดูดิ
เนี่ย
ขนลุก
เห็นไหม เนี่ยที่แค่เพิ่งลงไปแป๊บตัวเห็นไหม
ครับใช่
โอ้ย
ทีเดียวเห็นไหม
ขึ้นเดี๋ยวพัก
เห็นไหมเนี่ยมันวิ่งไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณบีมและก็คุณป๊อปค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ คุณบีมกับคุณป๊อปมาจากไหนกันเหรอคะ
ผมมาจากกระบี่กันครับ
โอ้มาจากกระบี่เลย
ครับผม
แล้วมาหาอาจารย์กู้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ตั้งใจมาลงนะหน้าทองกับอาจารย์กู้ครับ
อืมทำไมถึงคิดอยากจะลงนะหน้าทองอาจารย์กู้คะรู้จักอาจารย์กู้ได้ไง
รู้จักอาจารย์กู้ ผ่านญาติเขาเล่าให้ฟังครับว่าอาจารย์เขา เหมือนกับ ของจริงมีของแล้วก็สามารถลงหน้าทองอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ
อืมแล้วเราเคยสัมผัสกับอาจารย์ยัง
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลย
ใช่นี่มาเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ แต่ว่าญาติเธอก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกศิษย์ของที่นี่ครับครับครับ
อ๋อเป็นลูกศิษย์ อืมแล้วตอนแรกก็คือมีความรู้สึกเชื่อกันเลยไหม
เชื่อค่ะมีเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแล้ว
อืม
อืมอืม
ก็ ไม่คิดว่าตัวเองอาจจะมีเซนส์อยู่บ้างนิดหน่อยเหมือนกันแล้วทางแฟนก็เลยแนะนำมาว่าเออมีญาติใช่ไหมคะ
อื ม
ใช่ครับใช่
เพราะเธอเป็นญาติเนาะเออ
ครับ
อื
ลอง
มก็เลยอยากจะมาลงกับอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วคือที่ลงอ่ะอยากจะให้ค้าขายดีหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวผมของผมนะเน้นเรื่องค้าขายค้าขายดีเจรจาคล่องมากกว่าครับ
อืมแล้วคุณบีมอะคะ
ทางพิมก็อยากให้มีเมตตาอะไรพวกนี้อยู่แล้วค่ะเพราะเราก็อาจจะมีใช้หน้าตาทำงานบ้างนิดหน่อยแล้วก็อยากให้เป็นที่รักของทุกคนด้วย
อืม แต่แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะก็แบบ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูดีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องลงนะก็แบบเอออยู่แล้ว
แต่อาจารย์ของจริงอยู่แล้วใช่ไหมคะยังไงเพราะแฟนแนะนำมาพิมก็เลยอยากมาลองดู
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมโอเค ถ้านั้นก็เดี๋ยวเราอ่ะไปลงนะกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าหลังลงนะรู้สึกยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
สิทธิโภคาสิทธิพราสิทธิสิปูจงมหาเดชานะชาลิติเอหิจงมาพุทธาสังมินิมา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 ช่วยกันค้าช่วยกันขายกวักเอาเงินมากวักเอาทองมากวักเอารับมากวักเอาลูกค้ามามาด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตาโมไขดีพุทธไม่ต่อทาซื้อดีอยากใจดีมีใจอรพุทโธมียาพิสวาสเนหามียาพิสวาสแนบเนื้อมียาพิสวาสลงไหลมียาพิสวาสนามปะทะจาปะกาสาเวตังจังงังนิมิตาอีกากากาสะโสทายะโสทายาวิโสทเยอีกอหรืออีขอจงกลับใจมารงรักดินกระเวกสิทธิปูปูเดียวนี้สัมปติจามีเพียงตีน แล้วจำเอาไว้นะบทเนี้ยมิเจ้ารับพุทโธไปถามนั่นก็ได้ ถามอะไรชื่ออะไรไอ้ชื่อ
ปั๊มหรือแปงครับ
แปงอะแปงอะไรพวกนี้ก็ได้
แปงครับ ได้ครับ
เขาจะรู้นะมิเจ้ารับพุทโธถามอูแชร์ก็ได้
ใจอ่อนรับ ครับแล้วไอ้นี้ไว้เช็คกระแสพระได้ไหมครับหรือไม่คนละอย่างกัน
เช็คกระแสพระมันอย่างนี้
เหมือนที่ผมส่งให้ปลาทุกวัน
คือมันอย่างนี้ คือ ต้องมาทำเรื่อยๆไม่ใช่ทีเดียวยัง
อ๋อครับครับ ให้มันจิตนิ่งก่อน
เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ไง
ประมาณนี้ อ่าอ่าอ่า
เข้าใจไหมเหมือนยกตัวอย่างให้ป้าพูดไปฟังแบบว่า เหมือนโทรศัพท์เราอะ
ครับครับ
เราเพิ่งมีคลื่น
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจ
มันยังไม่แรงเข้าใจไหม
เข้าใจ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 
มันต้องมาชาร์จเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น
อ่าครับครับได้ ได้
แล้วยิ่งเราปฏิบัตินะ
ครับ
บางที 2-3 ครั้งก็ได้ละ
อืมครับครับ
เราสวดมนต์เรานั่งสมาธิปฏิบัติเดี๋ยวมันจะได้เอง
ครับครับ ได้ครับได้ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมแต่ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยเรามีพลังงานแล้ว
เข้าใจครับ
แต่ยังไม่เต็มที่
เข้าใจเข้าใจครับ
มันยังไม่ 100% เต็มที่มันอาจจะประมาณตอนเนี้ยอยู่ประมาณ
ครับ
50-60
ได้ได้ครับ
ใช่ไหม
เข้าใจครับ
50-60 แล้วแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่แบบสัมผัสพวกนี้ได้
อ่าครับ
ต้องทำไปเรื่อยๆก่อน
เข้าใจครับ
ถ้าเดี๋ยวมาลงเนี่ยถ้าว่างก็มาเดี๋ยวป้าทำให้เนี่ยถ้าเขาลงไปไม่กี่ครั้งเนี่ยไม่เกิน3
ได้ได้ได้
ครั้งเขาสัมผัสได้เลย
ครับ
เขามีนะตัวเนี้ยเขามีแต่ว่าเขายังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเขา
ยังไม่เปิดใช่ไหม
ยังไม่เปิดคือยังแต่เขาดีอ่ะเขาเป็นคน ทำบุญทำอะไรดีปฏิบัติ
เขาชอบทำบุญครับไปวัดเลยครับ
เขาทำบุญค่ะ
สวดมนต์อะไรก็ดีด้วย
เข้าทุกวันค่ะ
สวดมนต์ทุกวันครับ
เนี่ยจับปุ๊บรู้เลยอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็
สวดมนต์ทุกเช้าครับ
ดี
ครับครับ
ดีดีโชคดีเขาเป็นคนจิตใจดีกตัญญู
ครับ
ปลุกเขามาสวดมนต์ทุกวันเขาไม่ยอมตื่นกับหนู
เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาเขานั่นเอง
ได้
ก็ดีทั้งคู่อ่ะแต่ว่ามัน คุณจะเยอะกว่า
ค่ะ
เยอะกว่า
ครับครับ
เอานะโจ้ถ่ายเลยใช่ไหม ถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวคุณลองเสกคนนี้ก่อนนะ
หนูอยากลองอยู่
อันนี้ผมวัดให้ดูนะดูนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อบีมค่ะ
บีมครับบีม
บีมนะบีมดูนะเนี่ย
บีม
นี่นะ
ขออนุญาตเรียกป้าได้เลยได้ไหมคะ
บีม บีมเสกนะ
ค่ะ
มิใจอ่อนรักพุทโธมิใจอ่อนรักพุทโธเป่า
ใจอ่อน มิใจอ่อนละพุทโธ
เป่า ดูนะตอนนี้ม้ายังไม่ได้ลงให้บีมนะดู ถึงนี่ เห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวป้าทำให้เสร็จก่อน
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ท่องตรงนี้แล้วมันจะมีพลัง
ได้ค่ะ
ป้าว่านะบีมไม่กี่ครั้งหรอก
ค่ะ
บีมจะทำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนสวดมนต์
ใช่ใช่
แล้วเขาเป็นคน โอเคเลย
จิตใจดีครับ
จิตใจดี
ครับครับ
นึกเอาไว้นะมิใจอ่อนรักพุทโธอ้าปากไว้นิดนึงนึกไว้ในใจนึกไว้มิใจอ่อนรักพุทโธ มิใจอ่อนรักพุทโธ อย่าหุบปากนะอ้าปากไว้ มิใจอ่อนรักพุทโธ ติด นึกเอาไว้นะมิใจอ่อนรักพุทโธมิใจอ่อนรักพุทโธอาปากไว้ มิใจอ่อนรักพุทโธนึกไว้ในใจ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว
ค่ะ
ทีนี้อ่ะเดี๋ยวดอกไม้อ่ะทีนี้เสกดู จำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
จำได้ค่ะ
ถึงนี่
ค่ะ
จำได้ไหม อ่ะ ท่อง
มิใจอ่อน
รักพุทโธ
ละพุทโธ
นี่เห็นไหมจับปุ๊บ ขนลุกไหม
ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมเป็นเม็ดเลย
โอ้ ค่ะ
นะแล้วดู เอาใหม่ <coughs> ออกละ เอาใหม่
เอาอีกรอบเหรอคะมิใจอ๋อหลักพุทโธ โอ้ปาขึ้นแล้ว
เห็นไหม
ขึ้นค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย เป็นไปได้ไง
ขออนุญาต
จับเลยเนี่ย
ค่ะ
มันหลอกได้เหรอ คนรู้มันทำได้เหรอ
ไม่ได้อยากดูอยากดู
ทำไม่ได้หรอครับ
ถูกไหม
ไม่ได้
นี่ไงก็ถึงบอกมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งไง
ค่ะ
แล้วตัวคุณตอนเนี้ยเนี่ยผมจับวีนนะเนี่ยผมจับปุ๊บ เนี่ย เห็นไหม
ขนลุกใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ขึ้นเหมือน
ขึ้นไหม
ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นเพราะมันกระแสมันวิ่งไปหาคุณไง
เนี่ยมาขึ้นเป็น
เพ
อ๋อ
ราะ
ตุ่ม
เออรู้เลย
ตัวเขาเนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบอกนะ
ใช่ใช่
ลองดูดิ
เนี่ย
เป็นใครครับบอก
เนี่ยมาทำอีกไม่กี่ครั้งนะผมบอกไปเลยเดี๋ยวเขาจะมีอาการเขาสัมผัสได้
อ๋อ
เขาจะแรงกว่าคุณ
แรงกว่าผมอีก
ใช่
อืม
เพราะเขาเป็นคนปฏิบัติผมจับปุ๊บผมรู้เลยผมบอกแล้วเขาเป็นคนทำบุญสวดมนต์
อ๋อ ครับ
เนี่ยเขารับกระแสผมได้เห็นไหม
ครับครับ
เดี๋ยวไม่นานเนี่ย แป๊บเดียว
ได้ได้
ไม่เกิน 2-3 ทีเดี๋ยวเขาจะรู้เลย
ได้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยลองดูดิ
ต้องมาฝากเป็นลูกศิษย์กับป้าละ
มันขึ้น มันหลอกไม่ได้เห็นไหมล่ะ
ตารับหนูไหมคะ
มันรับอยู่แล้วไง
<laughs> ใช่
คือที่นี่นะ คุณศรัทธาจริงเนี่ย
ใช่
ปู่เนี่ยท่านรู้อาเจกเนี่ยท่านรู้
ครับ
แล้วที่นี่ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้มาหากิน
ใช่ใช่ใช่ป้าไม่เคยเรียกร้อง
เห็นไหมขึ้นมา
เนี่ยบอก
เออใช่ใช่
เห็นไหมมันหลอกไม่ได้ไง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวคุณให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
บอกเขาเลยเพราะเราเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
ให้คนเขารู้ว่าที่นี่เราของจริงแล้วคุณมาจากที่ไหนกระบี่ มาเนี่ยติดต่อได้ยังไงอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม คือเราช่วยเหลือคนไงเพราะเนี่ยอย่างเงี้ยที่เขาโดนมาเนี่ยผมก็อยากช่วยเขา
ใช่
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวคุณถวาย ปู่ก่อนคือบางครั้งเนี่ยคือว่าเขาหัวสิงเนี่ยเพราะท่านศักดิ์ท่านเก่งนะ
มันใหญ่มาก ค่ะ
ท่านมีสมเด็จจารย์โตนะผมบอกให้
อ๋อ
ท่านมีญาณนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้เพราะแชร์เนี่ยเคยมาป้าจับรู้ว่าท่านเก่ง ท่านไม่แพ้กับหลวงพ่อโกวิท
ค่ะ
อืมครับ
ไม่แพ้หลวงพ่อโกวิท
ใช่ใช่ครับคล้ายๆกัน
ใช่ไหมท่านมีญาณแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าป้าเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่
เขาเคยบอกแชร์แล้วว่าป้าเป็นของจริงอย่างนู้นอย่างนี้หลวงพ่อโกวิทก็รู้
ค่ะค่ะ
แต่ถามว่าที่เห็นอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
บางทีเขามาขอส่วนบุญ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะตัวเราอะควรทำบุญ
ไม่หนูกลัวไงคะ
ไม่ต้องกลัว
เห็นไหมว่า
คือไม่ต้องกลัวคือบางครั้งเนี่ย คุณจะเห็นอีกเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวบินจะเจออีกเยอะ เพราะว่าเขามาขอ
ใช่เขา
เรา
มาอยู่ตรงกลางสะพานเลยค่ะ
ก็แผ่เข้าไปเลย
ค่ะ
แผ่อุทิศเข้าไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
ครับ
เยอะแยะ
เห็นมันแปลกดีแบบว่าตัวไปเลย
มันธรรมดาเดี๋ยวคุณจะเจออีกเยอะมัน มาเจอมาเยอะแล้ว
ค่ะ
เห็นมาเยอะแล้วตอนไปปฎิบัติธรรมที่วัดหลวงพ่อจรัญน่ะ
ค่ะ
เห็นควันเต็มเลยผีแบบมาขอเงี้ย
ใช่ใช่หนูคือเปิดมาหนูตกใจมาก
เป็นเงาเต็มไปหมดเลยเป็นควันบุหรี่อ่ะเฮ้ย
ค่ะ
อ๋อ
อะไรทำไมมันเป็นผีไงวิญญาณเราเห็น
อันนี้คือเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไม่น่ากลัวหรอก
ค่ะ
เขามาขอส่วนบุญเพราะเรามีบุญ เขาต้องการบุญเข้าใจไหม
ค่ะ
เราทำในสิ่งที่ดีอ่ะเราไม่ต้องไปกลัวเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาไงแต่ถ้าเราไปฆ่าเขาสิ
ค่ะ
ใช่
เราไปทำร้ายเขาสิเนี่ยเราต้องกลัว
เออแต่เขาไม่พุ่งมาหาเลยเนาะเขารออย่างเงี้ยเขาก็
เออไม่
ถูกต้องเขามาขอส่วนบุญไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวคุณจะเจอแล้วมันจะไม่กลัวไม่กลัวหรอก
มองอย่างเงี้ย
นะแค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วเดี๋ยวไม่กี่ครั้งอ่ะเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวผมพามาครับป้าเดี๋ยวถ้าสะดวกก็มา
ไม่กี่ครั้งอ่ะผมบอกไปเลยเนี่ยจับเมื่อไหร่เขาก็ขึ้นเนี่ยแตะปุ๊บ
ได้ อะไร
เห็นไหม
ขอลุกคู่เลย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่แค่ที่ลงไปแป๊บตัวเห็นไหม
ครับใช่
โอ้ย
ทีเดียวเห็นไหม
ใช่ผมก็จะลุก
คือ เดี๋ยว
เห็นไหมเนี่ยมันวิ่งไปเลยเขาจะรู้เลยเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขารู้
ใช่ใช่
ค่ะ
ดี
ครับ
ดีมากผมบอกว่าที่ผมบอกว่า
ครับครับ
ดีกับตัวคุณอีกเรื่องป๊อปอีกป๊อปยังสู้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
เขาทำดีเขาปฏิบัติดีมากสวดมนต์ทำอะไรทำบุญ
ครับครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงไป
ขอบคุณมากเลยครับป้าได้เลยได้เลยครับ
ค่ะเมื่อกี้ทางคุณบีมและคุณป๊อปก็ได้ทำพิธีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเรามาถามความรู้สึกดีกว่าค่ะ คุณป๊อปเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนที่เราทำพิธีกัน
ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ แปลกใจดีนะครับว่ามันขนลุกได้ยังไงอะไรอย่างนี้มันเหมือนกับ
อื ม
มีพลังงานได้ยังไงก
อืม
็รู้สึกประทับใจดีครับ
แล้วตอนที่อาจารย์วัดอะค่ะคุณป๊อปรู้สึกไงบ้าง
แปลกใจดีนะครับว่าทำไม มันเป็นอะไรแบบนั้นได้ยังไง
<laughs> คือแบบเอ๊ะมันยืดได้หดได้เหรอ
ใช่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 ประมาณนั้น
แต่เมื่อกี้เราก็สังเกตแล้วเนาะ
ผมดูอยู่ตลอดครับนะครับ
โอเคแล้วคุณบีมอะคะเป็นยังไงบ้าง
ตกใจนะคะครั้งแรกคือตกใจเลยแล้วก็อาจารย์ก็ทักตรงด้วยนะคะคุณฝนบางทีคือบีมอะส่วนตัวนะคะบีมจะเป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ อ
แล้วพอืเจอหน้ากันครั้งแรกนี่คือครั้งแรกที่มาเจออาจารย์เลยนะคะอาจารย์ก็ทักเลยว่านี่เป็นคนสวดมนต์ปกติเลยใช่ไหม
ม ค่ะ อ่า
ซึ่งก็แบบอุ้ยเขารู้ได้ยังไง แล้วก็พอได้จับมือกับอาจารย์ครั้งแรกค่ะมันก็แบบเนี่ยเหมือนขนลุกขึ้นมาที่แขนเลยน่าจะมีฟุตอยู่นะคะว่าเป็นรูปขนลุกอยู่
อืม อืมอืม
ใช่แล้วก็พอลงนะเข้าไปแล้วก็เริ่มสัมผัสอีกรอบนึงก็รู้สึกได้ว่าแบบมันมีพลังงานบางอย่างค่ะมันก็ไหลขึ้นมา น่าจะตามในฟุตที่เห็นเลยค่ะ
อืม เป็นแบบจี๊ดขึ้นมาเลยใช่ไหม่อืม
ใช ค่ะ
ก็ปกติคุณบีมเป็นคนที่มี sense อยู่แล้ว sense ของคุณบีมนี่เป็นประมาณไหน
เซนส์เหรอคะส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองสามารถสัมผัส สิ่งแปลกๆอะไรพวกนี้ได้แต่เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะมีหรือเปล่าเพราะบีมก็ไม่ได้ลงลึกในจุดๆนี้
อืม
แค่รู้สึกบางทีเราก็เหมือนแบบรู้สึกว่ามีอะไรแวบๆอยู่แถวๆหางตาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึกหรือว่าได้แบบของจริงเท่าที่ได้ค่ะ
อื มแล้วรู้สึกกลัวไหมถ้าแบบมาลงกับอาจารย์แล้ว
ไม่กลัวค่ะแต่ว่าถ้าเกิดให้เห็นอะไรแบบนี้คงไม่เอาดีกว่าค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหม แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกเนาะคือการที่เราเห็นก็เหมือนเป็นการป้องกันตัวเราจากการที่แบบไปที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่จริงๆวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาลงกับอาจารย์เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ลงไปก็รู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลย
โอเค ค่ะ ดีเลยใช่ไหม
เธอโอเคไหม
โอเคมากเลยครับ
โอเคค่ะแล้วความรู้สึกในวันนี้ค่ะรู้สึกประทับใจอาจารย์มากน้อยแค่ไหน
ของผมหมอถ้ามี100ผมก็ให้100คะแนนเต็มไปเลยครับ
อื
ผมศรัทธาอาปามาสักพักใหญ่แล้วอะครับ
ม อาจารย์อ่ะจะเลือกคนที่ลงนะมาก
ใช่
ตามตื้ออาจารย์มานานไหมคะกว่าอาจารย์จะลงนะให้
ตามตื้อมาสักพักใหญ่เลยแหละครับนาน
นานเลยใช่ไหมคะ
เกินเดือนครับ
อืม โอเควันนี้ก็ได้แบบ complete ละ
<laughs> ครับ happy แล้วครับ
มีแล้วเนาะโอเคแล้วคุณบีมค่ะ
บีมนะคะก็อยากจะบอกผู้ชมทางบ้านนะคะคือส่วนตัวบีมอะไม่ได้รู้จักกับอาจารย์โดยตรงมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติด้วยค่ะแต่ว่าคือทางแฟนเนี่ยเขาจะมีญาติที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โดยตรงซึ่งเขาก็แนะนำมาว่าอาจารย์เนี่ยของจริงส่วนบีมอะวันนี้คือเป็นวันแรกที่ได้เจออาจารย์ก็ถูกอาจารย์ทักแบบตรงๆเลยส่วนซึ่งเราก็ขนลุกพูดตรงเลยว่าขนลุกค่ะ เลยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ควรลองเปิดใจแล้วก็มาลองดูกับตัวเองค่ะแล้วเราจะรู้ว่าอันไหนของจริงค่ะ
โอเค ก็ถือว่าเป็นการ confirm ไปแล้วเนาะว่าวันนี้เราเจออะไรมากันบ้างยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณบีมและก็คุณป๊อปมากเลยนะคะ
เช่นกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ